Player standing.
ผมมาก
Night night.
อันแน่อุ้ยใครสะกิด
One enemy remaining.
โอ้โห
ดีนะไม่แดนลงทะเลเหวอ่ะ
โอ้โห บังบัง
ตลกมาก
บัง บัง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 สามหัวบัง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  บัง
เน็ตมาก่อนแล้ว
And I wasn't even trying.
อุ่นมาก
Jett, you were the wind.
โอ้ยอบอุ่น
เก็บ Sheriff ได้นะ
Out front.
จังหวะพี่ มันดูเหมือนโลกชั่วช้าลงกว่าเดิม
You and me. โอ้ยผมมาดิ
See ya.
สวยมาก มามีหรือเปล่า
มีอยู่นะ
โอเค มีสโมองลูกเดียวนะ
Stay down.
สวยสวย
Spike down.
Viper 80
One enemy remaining.
ยูโฮยูโฮ78
Blocking sight.
จ่าไม่น่านะ
Yikes.
เอ้า
Hey.
พี่
Blocking sight.
หลังรถตัวหน้าห้องน้ำตัวนึง
Headshot.
นี่ไงเอาอีก
Last player standing.
แม่งนั่งอ่ะ
Spike down A.
แม่งนั่งคิดถึงมีด
Spike down.
Stay down.
Spike down A.
สรุปเล่นตา เดียวนะ
Last player standing. One enemy remaining.
ก็จะไปข้างหลังเขาเขาข้างหลัง
Spike down C.
Enemy spotted A. For you. Blocking sight. Yikes.
ข้างหลังค่ะ
Enemy spotted A.
วางไปแล้ว
Thorns activated.
Nailed them.
Stealing sight.
Ooh, reloading. Reloading. Enemy spotted. Our spike carrier is killed.
Spike down B.
Three.
Cutting their vision.
30 seconds left.
เอ๊
One enemy remaining.
พันแล้วพันกว่าแล้ว
คนที่มาแก่เดี๋ยวสโมกให้
Three.
สโมกแล้ว
One enemy remaining.
เอา
ไปอยู่นี่
Spike down. Attackers.
อยู่
มาพอดี
มันไปแล้วเอฉัน
อุ้ย
เช้าเดี๋ยวนี้ประมาณ
Headshot. สวยค่ะ
One enemy remaining.
สวยค่ะ Last one down. Grounded.
ใช่เสียงเอเสียงเอ
อ๋อเป็นลาย
โอ้โห
เฮ้ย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 
โอ้โห
หน้าใสค่ะ
Last player standing.
ฮัลโหล
เออฮัลโหล
ฮัลโหล
Night night. See ya.
โอ้
Dropping smoke.
One enemy remaining.
No charges left.
สวยค่ะ
Easy.
I
know
เต็มไปหมด
โอ้ยเยอะแล้ว
สวย
อยู่ jett เอารออยู่นี่
กำลังไป มันไม่ได้แก้มันไม่ได้กู้มันไม่ได้แฟด
Spike down B.
ไม่ได้แฟด
One enemy remaining.
เฮ้ยเอ็ดเอ็ดเอ็ดซ้ายมือมีค่ะ
เอ้ยนิดเดียว
เอ็มทีค่ะ
โอ้ยเจ็บ
ปวดทางตันแล้วเพื่อนบอกเลย
Blocking sight.
โอ้ย145
Night night.
โอเมน145
ช่วยกูเพื่อน
หนีอุ้ยเฮีย
เข้ามาดิ
ตูดกูโชคดีเพื่อนไอ้งอกไปแล้วอุ้ยเยอะคม
โอเมนหนึ่งโอเมนหนึ่ง
Spike down A.
สวยสวยสวย
หนึ่งแบบหนึ่ง
One enemy remaining.
เอ็ดเอ็ดเอ็ดไหน
มันเองมันเองหน่อยข้างนอกไปไปดิ
Enemy spotted.
เฮ้ยอย่าพุทโธไปมันไปยิงดิยิงดิดิ
เออได้เอ็ดแล้วโว้ยฮิ